สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่คลองสิบห้านะคะ วันนี้เราจะมาตามหาสมุนไพรไทยกันนะคะ แล้วเราก็เจอร้านนี้เลย สวนวาสนานะคะ ที่มีขายทั้งสมุนไพรไทย ผักสวนครัวนะคะ ในร้านมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าบรรยากาศในร้านเป็นยังไงบ้าง แล้วเราก็จะพาไปดูนะ ว่าวันนี้เราช้อปปิ้งได้อะไรมาบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ในร้านนะคะ มีหลายสายพันธุ์ให้เลือกซื้อนะคะ ที่เกี่ยวกับสมุนไพรไทย หรือว่าพืชผักสวนครัวนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะ ชอบสไตล์เดียวกันกับเรานะคะ ไปได้ที่คลองสิบห้า สวนวาสนาเลยค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันว่าวันนี้เราช้อปปิ้งได้อะไรมาบ้าง นี่นะคะ ต้นแรกของเราเจ้ากระทุ้งหมาบ้าค่ะ ตามด้วยกระบือเจ็ดตัวนะคะ ต้นที่สอง ต้นที่สามของเราก็คือว่านงอกนะคะ ต้นที่สี่ต้นสำรอง ต้นที่ห้าเหงือกปลาหมอค่ะ ต้นที่หกเถาเอ็นอ่อน ต้นที่เจ็ดนะคะ สังกรณี ต้นที่แปดธรณีสาร ต้นที่เก้าเล็บคุดค่ะ ต้นที่สิบพิมเสนต้น ต้นที่สิบเอ็ดคว่ำตายหงายเป็น ต้นที่สิบสองรางจืด ต้นที่สิบสามใบพลู ต้นที่สิบสี่กำลังเสือโคร่ง ต้นที่สิบห้ารากสามสิบ ต้นที่สิบหกหญ้ารีแพร ต้นที่สิบเจ็ดหนุมานประสานกาย ต้นที่สิบแปดโสมไทย ต้นที่สิบเก้าว่านเอ็นยืด ต้นที่ยี่สิบนะคะ ตะขาบบิน ต้นที่ยี่สิบเอ็ดไผ่จืด ต้นที่ยี่สิบสอง อบเชยเทศ ต้นที่ยี่สิบสาม ส้มปล่อย ต้นที่ยี่สิบสี่ เจตมูลเพลิงแดง ต้นที่ยี่สิบห้า พระยาไร้ใบ ต้นที่ยี่สิบหก เพชรสังฆาต คลิปนี้เราไม่ได้พูดถึงประโยชน์ของแต่ละต้นนะคะ เราแค่มาให้ดูนะความหลากหลายของสายพันธุ์สมุนไพรไทย ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ